ตั้งใจว่าจะทำอีก
ที่ขูดผิวอ้อยนะครับทำเองนะ <laughs> ของพี่
ใบมีดเครื่องตัดหญ้า
เป็นใบมีดเครื่องตัดหญ้านะครับ
ไม่จดลิขสิทธิ์นะใคร ใบมีดเครื่องตัดหญ้าเนี่ย
ทำไปโลดทำไปโลดไม่มี
ทำเลยง่ายๆนะ
อ๋อพี่เอามาหักงอเหรอไออ๋อมานี่เอา
ตัดแล้วก็เชื่อมใหม่มันได้
ตัดเชื่อมใหม่ ครับ
ยังไม่ได้พัฒนาเดี๋ยวพัฒนาอยู่นะ
พี่หยุดนิ่งแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายคลิปไอ้ถ่ายภาพไปเป็นไอ้ภาพหน้าปกให้มันเห็นชัดว่า แป๊บนึงนะครับหนึ่งสอง โอเค
เสร็จแล้ว
นี่ครับ
แป๊บเดียว
ได้แล้วครับนี่แป๊บเดียว ขอฐานแน่นๆก็พอ ขอฐานแน่นๆ
ใบมีดตัดหญ้าเก่าๆมาใช้ได้เนี่ย
ครับ
ตัดแล้วก็เชื่อมใหม่
ครับนี่ง่ายๆเนี่ยนี่ฮะ
เนี่ย
นี่เองง่าย
ใบมีดเก่าอย่าทิ้งใช้ได้
ๆครับ
ใบมีดตัดหญ้า มันเป็นรูอยู่ไงเป็นรูตรงกลางแล้วคว้านให้กว้างหน่อย
ครับใช่ใช่ เจียคมๆต้องหน่อยเนาะ
ใบตัดหญ้า
แล้วก็ขูดนี่อาจารย์โซ่รถ เป็นรถอะไรนี่มอไซค์เปล่า
รถมอเตอร์ไซค์จักรยานก็ได้
ครับ แรง
ใช้ได้
แป๊บเดียวเสร็จฮะลำหนึ่งก็ใช้ได้ฮะใช้ได้ถ้าเก็บงานละเอียดก็ ใส่ไปใส่มาให้มันขาวแล้วกัน <laughs> แล้วก็ไปกองนะครับ โอเคครับวันนี้มาส่งเครื่องคั้นนะครับ เดี๋ยวจะไป ตอนนี้อยู่ที่อำเภอวาริชภูมินะครับจังหวัดสกลนครนะเดี๋ยวผมจะไปอำเภอภูมิพิสัยหนองคายต่อนะครับ ก็ถ่าย ที่ขุดอ้อยของพี่ผมลืมชื่อเล่นพี่ละ
พี่แดงครับ
พี่แดงเนาะ พี่แดงพันกบนะครับจำหน่ายกบ ขายลูกออสด้วยนะครับ อำเภอวาริช ลูกค้าอุดร กาฬสินธุ์ก็มาได้ครับนี่จังหวัดใกล้เคียงกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายเบอร์โทรให้อีกคลิปหนึ่ง <laughs> กุลอนกาฬสินธุ์บางสามหมอ
กบจำศีลเนี่ยนั่นเคยเห็นไหมกบจำศีล
มา ครับ
อยู่ไหมกบจำศีล
ลูกกบจำศีล
กบจำศีลอยู่ กบจำศีลอยู่
โอ้
กบจำศีลอยู่
อยู่นี่เนาะ
จำศีล
ไม่กินอะไร
ไม่กิน กบพันเหลืองทอง
เหลืองทอง
เหลืองทอง
แต่สีมันอันนี้ดีเนาะ
นี่กบนา
โอ้กบนาลายแบบนี้
ตัวผู้นี่ตัวเมียอยู่ฝั่งนี้ ตัวเมียจะตัวใหญ่นี่ตัวเล็ก
นี่ครับทำฟาร์มกบนะครับใคร ฝากเบอร์โทรอีกครั้งรอบหนึ่งก็ได้พี่
086
086 นะครับ
691
691 6255 นะครับ
6255
โทรมาสอบถามนะพันกบนะครับแดงพันกบ อำเภอวาริชภูมิสกลนครนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปส่งเครื่องคั้นต่อนะครับสวัสดีครับ มาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับเนี่ย เหลืออีก2เครื่อง